ปล่อย
ว่าตัวขนมอ่ะมันไม่ขาด
มันจะตรงนะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวพอถึงได้ระยะเราตัด
อ๋อ ปั๊บ
แล้วก็ปล่อยเออ
แล้วก็ค่อยปล่อยอ๋อ
เราแค่ประคองปลายเพราะปลายมันออกมาเห็นไหมว่ามันจะงอ
ประคองประคองปลายหน่อย อ๋อ แค่ไม่ให้มันงออืม
ใช่ แค่นั้นไม่ต้องกลัวว่าไม่ไม่ต้องกลัวว่าตัวขนมมันจะขาด เพราะว่าแป้งเขาค่อนข้างที่จะเกาะตัวกันดี
อืมพอทำเป็นวงแล้วก็สวยนะพี่นะ
มันแปลกด้วยพี่
เออ
น้องเขายังไม่เคยอยู่กับความร้อนมันก็เลยเหมือนกับยัง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไอ้ยังหนูเนี่ยมันอยู่กับความร้อนตลอดจะรู้ว่า
ใช่ใช่ ปึ๊บเอาเริ่มแล้วเริ่มเป็นละเริ่มแล้ว
อืม ไม่ยาก
เราเพียงแต่ดัดให้มันตรงก่อนแล้วมันปล่อยลงมา
ใช่แค่ประคองปลายแค่นั้นเอง
ประคองปลายลงมา ทีนี้จะรู้ว่าจะจะจะรู้แล้วว่าว่ามันยาวขนาดไหน
เออ ทีนี้ความยาวทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา
จะขายยาวสั้นไปอะไรเงี้ย
ยาวจะสั้นยังไง ถ้าเราต้องการใส่จำนวนเยอะเพื่อให้ดูบุญตาเราก็เอาตัวสั้นหน่อย
อืม อันนี้ที่พี่ใส่ชุดแรกครึ่งโลใช่ไหม
ใช่นี่แค่ครึ่งโล
ครึ่งโล ครึ่งโลใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเรามารับกันว่าได้กี่ชิ้น
อืม ที่แรกผมคิดว่ามันจะยุ่งยากอะไรแบบโอ้โหหนักหนาสากัน
ขนาดอย่างกับน้องที่เพชรบุรีมาเมื่อวานพี่
มันไม่ใช่เว้ย อ๋อมาเหรอฮะ
เมื่อวานนะที่เพชรบุรีใช่ยัง
อือ
พี่ต้องซื้อเครื่องตีแป้งด้วยไหมโอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกค่ะน้อง
ใจ
ก็คุยกับพ่ออยู่ว่าจะ
เอ้ย
เหมือนเลยจะซื้อเครื่องตีแป้งอยู่พอดีเลยถามลูกชายเลย
พี่ต้องซื้อเครื่องตีแป้งด้วยไหม
ผมกะอะไรไม่มีผิดเลยอ่ะ
โอ้ไม่ต้องหรอกค่ะ
บอกเฮ้ย บูมเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าเราไปขายตลาดนะถ้าขายดีๆนะต้องซื้อเครื่องตีแป้ง
ทำแป้ง ทำแป้งอะนึกถึงว่า ชุยชุยชุย
มันอะไรยุ่งยากนะนะป้านะ
ชุยไม่ยุ่งเลย
นะไม่ไม่ทีแรกผมคิดว่ามันจะยุ่งยากไง
พอใช้พอพูดคำว่าปาท่องโก๋โอ้โหแม่ง บางคนนะ
หลายเรื่อง
ต้องหมักแป้งด้วยว่าแม่ว่าเออ
นี่ คนรู้จักกับผมเป็นเป็นเป็นปังโกกินกินกับเอ่อกาแฟ
ใช่ค่ะ พวกกาแฟเออ
นี่เลยแกนวดตัวนี้เลื่อมเลยไม่ใช่เลื่อมอะไรเหงื่อ
เหงื่อ
หยดลงไปสามหยดเนี่ยของแท้
ไอ้นี่กินกับกาแฟก็ดีนะ
ของแท้ ครับ
ใช้ได้กาแฟ
กินได้เลยกินได้เลยอย่างเงี้ยกาแฟกินได้เลย